นี่ครับผม พี่น้องดูหัวมันครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม พบกันแล้วครับบ่าวยุทธคนมักหาครับผม พบกันกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้ ครับผมอากาศกำลังเย็นดีครับผมอุณหภูมิประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาครับ พี่น้องมื้อนี้พาเบิ่งกันนี่ครับผม นี่ครับผม เห่าโสมนะครับ ผมก็ นั่งรถไกลไปไกลมากก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเห่าอย่างนะครับเนาะลักษณะการเฮ็ดเห่าของเขาครับผม เฮ็ดเป็นสั้นนะครับเป็นสั้นแบบนี้ครับผมเป็นเพิงหมาแงนครับ แล้วก็มีสแลนสีดำคุ้มอ้อมเบิดครับผม เมื่อก่อนก็บ่รู้ว่าเป็นเห่าอย่างครับผมอันนี้ เพิ่งจะรู้นะครับว่าเป็นเห่าโสมครับผม เดี๋ยววิพากษ์เบิ่งข้างในครับผม นี่ครับ ปลาโสมครับผม โสมเกาหลีครับผมโสมเกาหลี นี่ครับผม บ่แน่ใจว่ามันปลูกมาจากปีแล้วครับผมต้นซ้ำนี่เนาะครับเนาะ บ่ได้ถามเฒ่าแก่ครับของเฒ่าแก่นี่แหละครับผมของเฒ่าแก่เดียวกันนี่แหละครับ บ่ได้ถามเขาเบิ่งว่าเขาปลูกมาจากปีแล้วครับ แต่ก็ต้นใหญ่ใช้ได้อยู่ครับผม นี่ครับ ผู้ใดบ่เห็นนะครับเด้อนี่ครับต้นโสมเกาหลีครับผม ลักษณะการปลูกเขาปลูกแบบนี้ครับผมสแลนมุ้งหลังข้างเทิงนะครับเนาะ กองแสงครับผม เขาเฮ็ดเห่าเป็นคือยังเพิ่งหมาเงียนครับผมแล้วก็ แล้วก็มีสแลนหุ่มครับผม ปกข้างหน้าปกข้างหลังครับ เอาแสงแค่ช่วงเช้าครับผมช่วงบ่ายคือบ่เอาแสงเลยครับ นี่ครับผม มันมีหน่วยมีในนำเลยครับผมมันมีในนำ นี่ครับผมมาเบิ่งครับ ดอกมันนะครับเนาะ นี่ครับ ดอกครับผม นี่ครับผม เป็นดอกเป็นในครับผม นี่ครับพี่น้อง ไม่รู้ว่ากินได้บ่เนาะครับเนาะ ต้นนี้ต้นบักแง่ครับผมนี่ต้นนี้ เราอยู่ที่ร่องลกให้เบิ่งนะครับเนาะ ขอเพิ่นแล้วครับบ่ได้มาลักเด้อครับเด้อขอเพิ่นแล้วครับ ขอหน่อยอยากมาถ่ายคลิปแล้วก็ขอลกเบิ่งจากต้นนี้นะครับเนาะ นี่ครับผมต้นนี้เนาะ เอา พี่น้องดูหัวมันครับ นี่ครับ โสมเกาหลีครับผมบ่แน่ใจว่าจักปีแล้วเนาะครับเนาะ นี่ผู้ใดรู้บอกเลยนะครับเรื่องหัวประมาณนี้มันจักปีแล้วครับ ขอเท่าแกนไว้แล้วครับขอเป็นหัวหนึ่งครับผม นี่ครับผม ต้นหน่อยมันครับ ต้นหน่อยก็มีครับ เนี่ยผมเห่ายาวๆครับผม ปุ่มสแลนหนาตึ๊บครับข้างบน เดี๋ยวพาไปเบื้องข้างหน้าครับผม นี่ผมเนาะ ด้านหน้าเฮาครับผม นี่ครับด้านหน้าเฮานะครับเนาะ เฮาโสมครับผมโสมเกาหลี โสมขาวนะครับเด้อ นี่ครับ เอานี่หลายเต๋อครับผมเนาะ ส่วนครบสี่ปีห้าปีก็จะเอาขายก็จะได้เงินหลากหลายครับผม ของแพงครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งหัวเดี๋ยวอันขุดมานะครับเนาะ เดี๋ยวครับผมเนาะ ลากออกมาแล้วครับ หัวใหญ่หัวขาวงามดีครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไป ทำเอ่อ เมนูครับผมเนาะเฮ็ดได้หลายอย่างครับผม บำรุงร่างกายดีต่อสุขภาพครับผมเนาะเป็นยาครับผม นี่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ